สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม สายแล้วครับวันนี้สายแล้ว ผมเผายุ่งเหยิง 9 โมงกว่าแล้วครับผม วัวยืนรอกินหญ้าแล้ว <coughs> วัวหิวหญ้าแล้วครับพี่น้อง นอนไหลตาตูบ จะออกไปหาหญ้าวัวครับ นอนมากครับตาตูบเลย อากาศหนาวๆ จะออกไปหาหญ้าวัว ทาครีมกันแดดก่อน ผู้ใดอยากใส่นำก็มาทานะครับเด้อ เอาไปทาเด้อ มาครับ กันแดดชำวาว ครีม 3 ใน 1 ใส่กันแดดก็ได้ ใส่รองพื้นก็ดี ใส่บำรุงผิวหน้าก็ชุ่มชื่น มีสารสกัดจากเมือกหอยทาก แล้วก็ผงว่านหางจระเข้ โดยเฉพาะเมือกหอยทากครับ ทาไปแล้วมันจะเย็นจ้วยๆเข้าไปในผิวหน้าครับผม ทาไปแล้วหน้าไม่ร้อน โดนแดดทั้งวัน โดนแดดเผาทั้งวันก็ไม่ร้อนครับผม เพราะว่าเมือกหอยทากช่วยให้ผิวหน้าเย็นชุ่มชื้นอยู่ทั้งวัน ไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับ แล้วก็มีเวชสำอางรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อย ใช้ดีแน่นอนครับผม ผมใช้มาแล้วหลายเดือนแล้ว ผิวหน้าจากที่ดำๆก็เบิ่งดีขึ้นพี่น้อง ฝ้าที่เคยหนาๆตรงนี้มันก็เริ่มจาง มันก็เริ่มจาง แต่ไม่ได้เป็นครีมรักษาฝ้าเด้อ แต่มันช่วยให้ไม่ให้ฝ้าใหม่เกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าเราทาป้องกันไว้ ไม่ให้ฝ้าใหม่เกิดขึ้นมาได้ ผิวหน้าเราก็ไม่ดำเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าฝ้ามันก็ไม่ได้หายไปนะครับ อยู่ในหน้าเรานี่แหละ เราต้องมีครีมทาฝ้าอีกตัวหนึ่งที่จะมารักษาฝ้าให้มันหายขาด ผมก็ยังพยายามทาอยู่ครีมรักษาฝ้า แต่ถ้ามันฝังรากลึกลงไปในผิวหน้าแล้วมันรักษายากครับฝ้า ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดด ฝ้าลม หรือว่าเป็นริ้วรอยจากสิวนั่นแหละ มันรักษาไม่ง่ายนะ แต่ว่ามันอยู่ใต้ผิวหนังเรา มันรักษายาก เราก็เอาตรงผิวหน้าเราให้ป้องกันไว้ก่อน ไม่ให้มันหมองคล้ำเกินไปเนาะ ครีมกันแดดตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใช้แล้วก็เห็นผลเลยภายในหนึ่งกระปุกเดียวนั่นแหละ เห็นผลภายในหนึ่งกระปุกพี่น้อง พูดไปก็จะหาว่าโม้ ไม่อยากให้เชื่อเลย อยากให้ทดลองนั่นแหละ ผมก็ใช้ดีในหนึ่งกระปุกเดียวครับ หนึ่งกระปุกเดียวที่ผมใช้ไว้นั้น ก็ใช้มาจนสามสี่ห้ากระปุกแล้วครับ เป็นหวัดครับ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวเป็นหวัด ต้องรักษาสุขภาพด้วยเด้อ ผมเองก็ชอบนอนดึก แต่ก็ลุกไปทำงาน แบบทำงานหนักด้วยหาหญ้าวัวหนักเด้ ท่านไหนที่เลี้ยงวัวแบบสบายๆก็ น่าจะดีนะแต่ผมเลี้ยงไม่สบายครับ เลี้ยงแล้วต้องหาหญ้าวัวให้มัน หาหญ้าให้มันกินแทบทุกวัน เนี่ยตอนนี้ ผอม ผอมจ่อยแล้ว เพราะว่า เนี่ย หาหญ้าไม่ไหวหาหญ้าไม่ไหวตัวนู้นก็ผอม หญ้ามันเริ่มร่อยหรอครับมันแล้งแล้ว มันแล้งหญ้ามันเริ่มร่อยหรอหาไม่ไหวหาไม่ทัน คนก็เหนื่อยวัวก็หิว มันก็เลยจ่อยผอมซะ หน้านี้ผอมทุกตัวแล้วครับ ท่านไหนอยากใช้ ทักเลยนะครับเด้อ กันแดดมากับฉ่ำวาว ครีมที่ยิ่งดีชิมเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดให้ทุกคนเป็นพรีเซนเตอร์ได้ ทำแบบผมนี่แหละ ขอเพียงเรากล้าทำขอเพียงเรากล้านำเสนอครับ ทาให้เพื่อนดูทาให้เพื่อนดูแล้วว่าจากหน้าเราที่เคยดำคล้ำที่เคยหมอง ทาให้เขาเห็นว่าหน้ามันดีขึ้นไหมหน้ามันเปลี่ยนไหม ถ้าอยากเอาไปใช้ไปแนะนำเพื่อนๆเฉยๆ หรือเอาไปแนะนำให้เพื่อนใช้ด้วยกันเฉยๆ ก็ดีเป็นได้กุศล ให้เพื่อนหน้าสวยหน้าหล่อก็ได้กุศล แต่ถ้าอยากได้เงินด้วย ก็ไปขายต่อสิครับ ถ้าท่านซื้อ1กระปุก99 บาท หรือว่าแบงค์หนึ่งไม่ต้องทอน100 บาท ท่านก็เสียเงิน100 บาท แต่ได้ครีมไปใช้ แต่ถ้าท่าน ซื้อ5กระปุก350 บาท มันจะโดนกระปุกละ70 บาท ท่านเอาไปขายต่อกระปุกละ100ท่านก็ได้กำไร30 บาท ท่านเป็นหัวการค้าไหมครับท่านเป็นหัวการค้าไหมเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าท่านเป็นผู้ใช้ผู้บริโภคเฉยๆ ก็ลองคิดดูนะครับทุกวัน ถ้าเราหาเงินด้วยการใช้วิธีใช้แรงงานอย่างเดียวครับ อายุยังน้อยยังไม่เป็นไร แต่ถ้าอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆเหมือน50-60ไปแล้ว เชื่อเถอะไม่มีใครอยากเอาแรงกายไปรับจ้างหรอก ถ้าไม่เชื่อผมก็ลองแก่ดูเด้อ ถ้าไม่เชื่อผม ตอนนี้พวกคุณพวกท่านอาจจะอายุ20 30 40ยังไหวอยู่ แต่ถ้า50 60 70ไปแล้ว ถ้าเอาแรงกายไปรับจ้างวันนั้นแหละ เราจะเหนื่อยมากครับผม เพราะฉะนั้น มาเอาครีมไปขายด้วยกัน ซื้อไปกระปุกละ70 บาท ไปขายต่อ กระปุกละ100 บาทได้กำไร30 บาทต่อกระปุก ขยันย่างขายบ่ ถ้าขยันย่างขายก็ ย่างถ้าไม่ขยันย่างขายก็ โพสต์คลิปเฮ็ดแบบผมนี่ลงโพสต์ลง TikTok โพสต์ลง Facebook เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวถ้ามีใครสนใจเขาก็ทัก เองแหละ แต่ว่าต้องใช้ให้เขาเห็นว่าหน้าตาเราเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเนาะ เนี่ยมันทาไปแล้วมันก็ดูผิวที่ไม่ได้ทากับผิวที่ทา มันก็จะเป็นกันแดดไป เวลาโดนแดดเผามา มันก็จะช่วยเซฟผิวหน้าเราไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรงครับผม มันก็จะช่วยให้หน้าเรา ไม่ดำไม่เข้าฝ้า แค่นั้นเองไม่มีอะไรยาก แล้วถ้าอยากเอาไปขายต่อก็นี่แหละใช้เขาเห็นว่าหน้าตาเราเปลี่ยนยังไง แล้วก็ไปบอกเขาตัวว่าเอ้ย กูใช้อยู่นี่ตัวนี้กูใช้ครีมตัวนี้อยู่เด้อสูกูใช้ครีมกันแดดตัวนี้อยู่ เบิ่งกูใช้แล้วหน้าตากูดีดีขึ้นกว่าเก่าแต่ก่อนกูหน้าแหล่ๆตั่ว ฝ้าก็หลายกูใช้ตัวนี้แล้วหน้าตากู งามขึ้นกว่าเก่าหล่อขึ้นกว่าเก่าก็บอกเขาไปตั่ว แม่นบ่ คันมัวแต่คิดว่าอายอยู่หั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็รับจ้างเบิดปีติหมู่เจ้า เอาแรงกายไปรับจ้างเบิดปีติก็บ่กล้าขายบ่กล้าโฆษณาบ่กล้าเป็นพรีเซนเตอร์ บ่กล้าเป็นคนดังในโลกโซเชียล <laughs> คันบ่กล้าเป็นคนดังในโลกโซเชียลบ่กล้าเป็นผีบ้าผีบอบ่กล้าเป็น นักแสดง เป็นพระเอกในช่องของตัวเองเป็นนางเอกในช่องของตัวเองอะ ก็เป็นตัวประกอบไปตั่วเป็นตัวประกอบ รับจ้างรับบายหากินหาหยังไปซ้ำ ล้มหายตายจากไปจากโลกนี้เท่านั้นแหล้วคนเราเฮ็ดจั่งใดเนาะ คันบ่พัฒนาตัวเจ้าของ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเจ้าของตั่วพี่น้อง เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วครับผมเขาให้พัฒนาตัวเองครับ พัฒนาในทุกด้านพัฒนาในด้านความสามารถ พัฒนาในด้านการพูด พัฒนาในด้านการเข้าสังคม พัฒนาในด้านการทำงานทำเรือกสวนไร่นาทำธุรกิจหยังก็พัฒนาไปตั่วไปก่อนเด้อบ่อยากเว้าหลายดอกเว้าหลาย เมื่อยตั่วมันเมื่อย เว้าให้คนเข้าใจนี่เว้ายากยากตั่ว นอกจากเขาสิไปศึกษาเองเขาสิไปหาเรียนรู้ด้วยวิธีของเขาเอง ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไปจั่งซั้นจั่งซี้ได้แม่นบ่คันมัวแต่ไปบอกไปเว้ากันอยู่หั้นน่ะ บ่มีทางเข้าใจกันดอกก็ซั้นมันสิมีฝ่ายค้านกับฝ่าย นี่อยู่แม่นบ่มันสิมีฝ่ายค้านกับฝ่าย อิหยังอยู่แม่นบ่ ผู้หนึ่งไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง หูดังตายแล้วไปก่อนเด้อ หาหยังวัวก่อนสวัสดีครับ